ทีเร็ก เด็กๆระวังนะทีเร็กจะกัดหรือเปล่า โอ้อันนี้คือแม่มันใช่ไหมมีลูก2ตัวค่ะกำลังออกจากไข่เลยพี่ไบเบิ้ล
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ไบเบิลกับเบลล่ามาดินแดนไดโนเสาร์ ตอนนี้เราอยู่ที่ดินแดนไหน
ดินแดนฟอสซิล
ดินแดนฟอสซิล โอ้โห ไปดูซิว่าข้างในดินแดนฟอสซิลเราจะเจอกับอะไรค่ะ โอ้โห นกยักษ์อยู่ข้างบนเลย
มันคือโทโรแดกทิลค่ะ
มันคืออะไรนะ
โทโรแดกทิล
โอ้ เป็นนกในยุคไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ
แต่มันมีแบบกระดูกด้วยนะคะ
ไปดูกันเร็ว โอ้โห อันนี้คือซากโครงกระดูกของพันธุ์อะไรคะพี่ไบเบิ้ล
นี่คือทางไทรเซราทอปส์ครับนี่
ไซเทอราทอป โอ้โห เขาจำลองให้เป็นเนี่ยค่ะ ซากโครงกระดูกนะคะ
ถ้าใครอยากเห็นลูกไทรเซราทอปส์มาดูแล้วครับ
ว้าว เขามีลูกน้อยกำลังออกจากไข่เลย
นี่ค่ะ
ไดโนเสาร์ออกลูกเป็นไข่เหรอคะพี่ไบเบิ้ล นี่ตัวเล็กน่ารักเลยค่ะ ลูกไซเทอราทอปกำลังหัวดิ้นๆเลย
มามีค่ะ มันไม่ใช่เขาไม่ได้สร้างกระดูกให้มันเหมือนแต่เขาขุดฟอสซิลมาค่ะ
อ๋อเหรอคะโอ้ไปดูตัวแม่มันสิ
เพื่อน
โอ้โห อันนี้คือแม่มันใช่ไหม มีลูก2ตัวค่ะ กำลังออกจากไข่เลยพี่ไบเบิ้ล
เพื่อนๆครับ
ครับผม
มนุษย์เราจะสูงแค่175ใช่ไหมครับแต่ไทรเซราทอปส์อ่ะมันมีความสูงถึง300เลยครับ
โอ้โห มันตัวใหญ่กว่ามนุษย์นะสิ
ค่ะเราต้องไปจับตรงนี้มันถึงจะทำงาน
เหรอคะ
แล้วก็ไทรเซราทอปส์มีความก้าวถึง900เลยครับ เป็นปลายยุคครับมันเป็นปลายยุคในจูราสสิกครับ
อ๋อ ปลายุคจูราสสิกใช่ไหมครับ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยใช่ไหมพี่ไบเบิ้ล
ทาโซซอรัส
โอ้ มีพันธุ์ไหนที่ดุร้ายบ้าง เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
นี่เพื่อนๆครับอันข้างบนเกือบสุดไทแลนซอรัส นี่ค่ะอันนี้มันมีเขี้ยวด้วยนะครับ
โอ้พี่เบิ้ลมีเห็นมูซาซอรัสด้วย โอ้ เหมือนปลาฉลามเลยค่ะ
มันเป็นปลาที่ว่ายน้ำเร็วกว่าคนแถมยัง พลังในการกัดกิน
โอ้ก็เพราะมันตัวใหญ่ไงมันก็เลยมีพลังเยอะ
ใช่ แล้วแถม
อันนี้ก็คือสัตว์น้ำในยุคดึกดำบรรพ์นั่นเองนะคะเพื่อนๆโอ้โห มันชื่ออะไรนะมูซาซอรัส
ใช่ครับมันเป็นปลา ที่ยุคไดโนเสาร์ครับ
โอ้ไดโนเสาร์อันนี้เป็นพันธุ์อะไรอะคะพี่ไบเบิ้ลไม่ค่อยคุ้นตาสักเท่าไหร่นะ
ผมยังไม่รู้ชื่อแต่ผมกำลังศึกษาอยู่พอดีเลย
โอ้มีรู้แล้วเขาเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ที่พบในประเทศไทยแล้วเขาก็ตั้งชื่อด้วยชื่อว่าซิรินโทนาโคราแอนซิสแน่มีรู้เพราะว่ามันมีป้ายอยู่ตรงนู้นมีอ่านนะคะ โอ้โหมันมีสีเขียวๆ
อีกัวโนดอน
เจอฟอสซิลด้วยค่ะ
เจอฟอสซิลไปดูสิ
คอของซอโรพอด
โอ้นี่คือ กระดูกคอนะคะจริงเหรอกระดูกคอจริงเหรอเนี่ย
ค่ะของ ซอโรพอด
กระดูกคอใหญ่มากแสดงว่าตัวมันต้องใหญ่มากๆโอ้ดูสิพี่ไบเบิ้ลเจอโครงกระดูกอะไรอีกคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ว้าว ทีเร็ก เด็กๆระวังนะทีเร็กจะกัดหรือเปล่า
เพื่อนๆครับนี่ไงครับที่ผมบอกนี่คือสเตโกซอรัสไม่ใช่นี่คือสไปโนซอรัสครับ
สไปโนซอรัสตัวมันใหญ่บิ๊กบึ้มมากแล้วทำไมมันเหลือแต่โครงกระดูกเงี้ยล่ะคะ
นี่ค่ะ เพราะมันสูญพันธุ์ไปแล้วค่ะ
แล้วเขาจำลองไอตอนที่มันไม่เป็นโครงกระดูกไหมพี่ไบเบิ้ลใช่ตัวนั้นไหม
เนี่ยครับภาพนั่นครับ นี่คือไทแรนโนซอรัสใช่ค่ะ
ตัวที่ดุร้ายที่สุดแล้วมันก็กินเนื้อใช่ไหมคะเด็กๆตอนนี้มันหลับอยู่หรือเปล่าวะ
มันมองมาที่น้อง
เฮ้ยมันกระพริบตาด้วยค่ะนี่มามีเห็นมันกระพริบตานะคะเพื่อนๆเฮ้ย เฮ้ยมือมันขยับด้วยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยมือขยับด้วย
มันมองมาที่น้องอ่ะ
พี่ไบเบิ้ลมีเห็นตัวคอยาว
นี่คือแบคิโอซอรัสครับ
ไดคิโอซอรัส
แบคิโอ
แบคิโอซอรัส
ใช่ครับ
โอ้โหตัวคอยาวแล้วทำไมตัวกินพืชมาอยู่ใกล้ตัวกินเนื้อเนี่ย
นั่น
ตัวกินเนื้อจะไม่ทำร้ายตัวกินพืชเหรอคะพี่ไบเบิ้ล
ทำร้ายค่ะ นั่นเจอตัวนั้นก็ทำร้ายได้หมดเลยค่ะ
โอ้แล้วนี่คือกระดูกส่วนไหนอะ
นี่คือกระดูกสันหลังของไทแรนโนซอรัส
โอ้โหดูสิแค่กระดูกสันหลังก็ใหญ่บิ๊กบึ้มขนาดนี้ค่ะพี่ไบเบิ้ล ตัวมันต้องใหญ่บิ๊กบึ้มมากแน่ๆเลยอะ
นี่ค่ะนั่นเจอกระดูกขาของตัวคอยาวค่ะ ว้าว
โอ้โหนี่คือส่วนกระดูกขาค่ะเพื่อนๆดูสินะ
กระดูกขาของไบคิโอซอรัสครับ
โอ้โห โอ้โห ตรงนี้มีโครงกระดูกไดโนเสาร์เยอะแยะเลยค่ะเด็กๆ โอ้ มันมีเหลือแต่โครงกระดูกสินั่นน่ะ พี่ไบเบิ้ล ตรงนั้นน่ะเป็นไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหม โอ้โห มันเกิดลูกด้วยอ่ะ ดูสินั่นไง นั่นไง ตัวนั้นไง โอ้โห ตัวนี้มันเหมือนปากนกแก้วเลยอะค่ะพี่ไบเบิ้ล เนี่ย ไม่รู้หรอ ไม่รู้จริงๆหรอว่าคือพันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับว่ายังไม่ได้ลองศึกษาครับ
นั่นไงเขามีอธิบายไว้หรือเปล่า โอแรปเตอร์
โอวีแรปเตอร์ครับ
มันอยู่ในตระกูลแรปเตอร์ น้องเขาไปทำอะไรคะ
เหมือนเขา
น้องไปอยู่ในดินแดนของไดโนเสาร์เหรอ เหรอ ไหนครับ โอ้โห เป็นท้องฟ้าเป็นดาวสวยมาก
แบบนี้ค่ะ
แล้วข้างล่างเป็นอะไรอะคะพี่ไบเบิ้ล
กระดูกไดโนเสาร์ที่เขาขุดเจอครับ
โอ้ เป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์ อยู่ข้างล่างค่ะ ดูสิ โอ
มีดินสอตกอยู่ด้วย
้ เยอะเลยอะ เขาเจอ โอ้โห ไบเบิ้ลเบลล่า เหมือนดูประวัติว่าไดโนเสาร์เกิดมาจากอะไรนั่นเองนะคะ มี เหมือน ฉายให้ดูข้างบนด้วยค่ะเพื่อนๆดู โอ้โห ข้างล่างก็เป็นซากไดโนเสาร์ค่ะ ซากโครงกระดูกที่เขาขุดค้นพบนั่นเอง โอ้โห
ครับเมื่ออุกกาบาตชนโลกไดโนเสาร์จะถึงขั้นสูญพันธุ์และสัตว์ชนิดอื่นที่พวกเรารู้ก็จะบังเกิดเช่นช้าง จิงโจ้ โคล่า แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ
ก็เป็นแบบไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว มีหลายยุคนะคะ ยุคจูราสสิก ยุคครีเทเชียส โอ้ เหมือนในเรื่อง ไดโนเสาร์ที่ไบเบิ้ลดูใน Netflix เลยอ่ะ นี่ไง เนี่ย เป็นยุคไดโนเสาร์ค่ะ แล้วก็มายุคปัจจุบันเนี่ย มีช้างม้าวัวควาย เยอะแยะมากมาย วัวควาย นี่เด็กๆ ตอนนี้เราเข้าสู่ยุคปัจจุบันแล้วนะคะ ยุคปัจจุบันก็มีสัตว์ที่เรารู้จักเยอะแยะเลย อย่างกับแรดเนี่ยค่ะ อุ้ย ตัวข้างบนตัวอะไรคะน้อง ตัวแพนด้านั่นเอง ในนี้ก็จะเป็นยุคปัจจุบันแล้วใช่ไหมคะพี่ไบเบิล
เพื่อนๆครับ พัฒนาการของลิง
ตอนนี้เราอยู่โซนไหนเนี่ย โซนวิวัฒนาการของคนนั่นเองนะคะ
ลิงค่ะหมี
คนค่ะ คนยุคดึกดำบรรพ์อ่ะเขาจะตัวใหญ่มากเลยดูลองเทียบดูสินะตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้พี่เบลล่าอันนี้มนุษย์โบราณใช่ไหมอ่ะเขาอยู่กันเป็นครอบครัวเลยอ่ะพ่อแม่ลูกเลยอะค่ะ ใช่ไหมเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยผิงไฟกันอยู่ โอ้โห อยู่กับลูกน้อยเห็นไหม แล้วก็แม่ด้วย โอ้โหเด็กๆเราก็ออกมาจากดินแดนเมื่อกี้ดินแดนอะไรนะ
ดินแดนไดโนเสาร์
ดินแดนไดโนเสาร์ฟอสซิลใช่ไหมคะ
แล้วก็ดินแดนยุคหิน
โอ้โห ตอนนี้สำหรับคลิปนี้เราต้องไปแล้วค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่
เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย